ใครอยากอ่านหนังสือเตรียมสอบ IELTS ด้วยตนเองเนี่ยนี่เลยค่ะเป็นหนังสือกันตายสำหรับพี่ไอเลยนะสำหรับคนที่จะไปสอบ IELTS เพราะว่าอะไรต้องบอกก่อนว่าใครที่พื้นฐานภาษาอังกฤษดีในการฟังหรือว่าพูดภาษาอังกฤษรู้เรื่องสามารถเขียน essay ได้เนี่ยก็สามารถ เตรียมสอบ IELTS ด้วยตนเองได้นะ แล้วที่พี่ไอแนะนำเล่มเนี้ยเพราะว่าคนที่เขาออกข้อสอบ IELTS เนี่ยค่ะเขาเป็นคนออกหนังสือเล่มนี้มา แสดงว่า guideline ในการเรียนหรือแม้กระทั่ง practice test เนี่ยมันก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับข้อสอบ IELTS จริงๆ ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อหนังสือของสำนักอื่น ตัวระดับ practice test อะความยากมันก็จะอาจจะยากกว่ามาก หรือว่าง่ายกว่ามาก คือมันจะไม่คงที่เหมือนเล่มนี้ พี่ไอก็เลยแนะนำว่าเวลาเราจะไปสอบอะไร เราก็ซื้อหนังสือกับคนที่เขาออกข้อสอบอะดีที่สุดค่ะ จริงๆ เล่มนี้มีส่วนช่วยพี่ไอมากเลยนะ เพราะว่าตอนที่ต้องสอบชิงทุนไปเรียนที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะพี่ไอมีเวลาเตรียมตัวแค่ สอง อาทิตย์ แล้วพี่ไอก็ได้เล่มนี้แหละมาช่วยชีวิต ซึ่งตอนนั้นนะมันจะต้องอ่านหนังสือแบบเยอะมาก แต่ว่าพี่ไอก็ทำตาม guideline ในหนังสือนะ สุดท้ายแล้วเอ้ยผลสอบออกมาก็ผ่านแล้วก็ได้ทุนไปเรียนได้จริง ๆ ค่ะ คือหนังสือเล่มนี้มันจะมีบอกทุกอย่างไว้แล้วค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างพี่ไอก็แนะนำวิธีการใช้งานก็คือ เราจะต้องเปิดไปดูตัว practice test แบบนี้ก่อน แล้วเราก็ทำข้อสอบแล้วก็ตรวจคะแนนของตัวเอง จะได้รู้ไงว่าพื้นฐานตัวเองอยู่ประมาณไหน ทีเนี้ยเราก็ค่อยเริ่มไปที่หน้าแรกๆที่มันจะเป็น skill ต่างๆ มันก็จะมีสอน skill ตั้งแต่ฟังอ่านเขียนแล้วก็พูด แล้วก็ไล่ทำตามนั้นมา แล้วพอทำเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปทำตัว practice test อีกทีหนึ่งถ้าใครที่สามารถทำได้อะพี่ว่าก็ทำได้แหละถ้าอ่านภาษาอังกฤษฟังภาษาอังกฤษคล่องพอสมควรนะ ซึ่งใครสนใจก็สามารถไปคลิกลิงก์หน้า bio พี ไอ ได้เลยก็เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้แล้วก็ไปซื้อมาทำซะนะคะ อุดหนุนลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องเขานะ